สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมเหรียญหายากเหรียญเก่าเหรียญโบราณสวยงามราคาแพงจากทั่วโลกมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ผมจะให้เวลาทุกท่านนะครับกดติดตามและผมจะนับ3วินาทีให้ทุกท่านกดหยุดเพื่ออ่านแล้วก็แคปหน้าจอ1วิ2วิ3วิ กดหยุดอ่านเองและแคปหน้าจอแล้วเนาะทีนี้จะให้ดูทีละภาพนะครับ นี่ครับ1วิ2วิ3วิผิวยังเรียบๆอยู่เลยนะ1วิ2วิ3วิ พูดง่ายๆครับว่าเหรียญตัวเนี้ย ไม่ผ่านการใช้เลยเพียงแค่เป็นเหรียญที่เก็บวางไว้แล้วโดนอากาศแล้วก็หมองเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีสึกเลยอะ เห็นนะครับแคปได้เลยนะ ดูครับ เหรียญไม่มีการสึกเลยครับ แคปได้เลยนะครับ ตรงเลขศูนย์เนี่ยคุณดู เนี่ยเลขศูนย์เนี่ย ยังเป็นร่องอยู่เลย อะตรงนี้ครับดูความใหม่ครับ1วิ2วิ3วิ โอเคนะครับ1วิ2วิ3วิโอเคนะครับ เนาะ1วิ2วิ3วิ โอเคนะครับ นี่คือเหรียญแบบชนิดที่ว่าผิวมันยังลุ้งอยู่เลยนะครับถ้าคุณเห็นเนี่ยมันจะเห็นผิวลุ้งเดิมๆแล้วก็ไอตัวที่สีเป็นสีเทาๆออกเกือบดำเนี่ยมันก็จะเป็นสีที่โดนอากาศเท่านั้นเองคือเหรียญไม่ผ่านใช้เลยอะ สุดๆนะครับ ราคาขายก็เลยคู่ละ 6,500 นะครับ 6,500 ส่งด่วนนะครับโอ้โห20กับ10สตางค์ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้ท่านจะไม่สามารถเห็นได้จากที่ไหนครับผมจะรวบรวมมาเพราะเมื่อมันถูกขายไปแล้วมันจะไม่มีมาให้เห็นอีกนะครับ1 2 3เลื่อนอ่านเองนะ1 2 3ปึ๊บ1 2 3 1 2 3เนี่ยคนที่ชื่อยุทธนารับ ปิดที่พี่ยุทธนาจริงด้วยนะครับ โอเคครับ <laughs> ปิดในโพสต์น่าจะได้ก่อนโอเคคนรับในโพสต์น่าจะได้ปิดที่พี่ยุทธนา โอเคปึ๊บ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 ให้กับคนที่ปิดหน้าเฟซก่อนครับ อ๋อ เล่นแง่จัง ถ้าพวกตัวเองหลายครั้ง ผมปิดหน้าโพสต์คนขายบอกปิดในข้อความไปแล้วไม่เห็นมีคนมาออกตัวเลย คือเหมือนกับบุญเลิศเนี่ย เป็นคนปิดไปก่อน แต่โดนคนประท้วงก็เลยกลับมาที่ยุทธนานะครับ ลงไปช่วยมาทำแบบนี้ทุกครั้ง ปิดหน้าโพสต์ให้เขาได้ทุกครั้งอย่าเลือกปฏิบัติ ลงไปช่วยมา ทำแบบนี้ทุกครั้งอด โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ